โอเคครับ แล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กับรีวิว Lenovo Xiaoxin Pad Pro ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ หรือ Lenovo สิบสองจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น ตัวแท็บเล็ตที่ไม่ได้ใหม่ล่าสุดนะครับแต่ออกมานานแล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่งเอามารีวิวเพราะว่าเร็วๆนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด จะมีโปรโมชั่นนะครับลดราคาเยอะมากๆนะ ตัวนี้เนี่ยเราขายที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับแต่ว่าช่วงโปรโมชั่นนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด จะเหลือประมาณ แปดพัน ถึง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองเนาะเมื่อเก็บโค้ดเก็บคูปองแล้วเนี่ยบอกเลยว่า ลดราคาคุ้มมากๆนะครับ ถ้าใครดูจนจบคลิปเนี่ยจะมีบอกวิธีการซื้อและวิธีการเก็บโค้ดเก็บคูปองเนาะตัวนี้นะครับสเปคเขานะครับจะมากับหน้าจอขนาด สิบสองจุดเจ็ด นิ้วนะครับตามชื่อมาเลยเนาะเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นะครับ แอล ซี ดี ไม่ใช่จอ โอ แอล อี ดี นะครับตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดหน้าจอมาสูงสุดถึง สาม เค นะครับหรือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คูณ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ พิกเซลนะครับให้ refresh rate หน้าจอมาที่ หนึ่งสี่สี่ เฮิรตซ์นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับผมแล้วตัวนี้นะครับให้ CPU มาที่ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับคือเร็วแรงลื่นมากๆนะครับ แรม แปด ครับความจุ หนึ่งสองแปด กิกะไบต์กับ สองห้าหก กิกะไบต์ครับราคาต่างกันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมแล้วก็ยังรองรับ Micro SD Card สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ครับตัวนี้นะครับจะไม่สามารถใส่ซิมได้นะครับผมนี่นะครับรวมถึงจุดเด่นก็คือมีลำโพง สี่ ตัวครับเป็นลำโพงจาก เจ บี แอล นะครับนี่ตรงนี้ หนึ่ง สอง นะครับผมแล้วก็ด้านนี้นะครับ สาม สี่ ตัวครับช่องพอร์ต Type C ให้มาด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีปุ่มตรงนี้ครับปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องที่ทำหน้าที่เป็นปุ่มสแกนนิ้วมือด้วยนะครับตัวนี้คือแบบให้ฟังก์ชันมาจัดเต็มมากนะครับรวมถึงกล้องเขาครับให้กล้องหลังมาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้แม้จะใส่ซิมไม่ได้แต่ว่าเขายังให้ Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก มานะครับก็ทำให้รับสัญญาณจับสัญญาณได้ดีและไวมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้บ้านใครมี Wi-Fi แล้วเนี่ยโหลดเร็วปื๊ดป๊าดเลยแป๊บเดียวเท่านั้นฮะแล้วก็แบตเตอรี่ครับให้มาที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับรองรับ fast charge ด้วยนะครับ ยี่สิบ วัตต์เนาะก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างจะให้สเปคมาจัดเต็มมากๆนะครับตัวนี้นะครับ จะมีเป็น สอง เวอร์ชันก็คือเป็นเวอร์ชัน ROM จีนกับ Global ROM เนาะซึ่งตัว Global ROM เนี่ยจะไม่รองรับ Netflix นะครับแล้วก็จะไม่รองรับ พี ซี Mode นะครับส่วนตัว ROM China จะรองรับ พี ซี Mode Netflix แต่ว่าจะไม่สามารถใช้ภาษาไทยได้นะก็ปัจจุบันนี้เราแถมเคสด้วยนะครับเป็น เคสแบบ smart case นะครับตัวนี้นะครับซื้อมาแล้วได้ได้เคสพร้อมกันเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับเราแถมเคสฟรีให้หนึ่งอันด้วยนะครับเป็นเคสแบบที่ มีช่องใส่ปากกาแล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดได้ครับป้องกันหน้าจอด้วยนะนี่ครับเราแถมไปนะครับสองอันนี้เราซื้อแล้วซื้อหนึ่งในหนึ่งสองเลย นะครับได้ทั้งเครื่องและเคสเลยนะครับตัวนี้นะครับเมื่อเรารู้สเปคคร่าวๆเนี่ยเราไปดูกันที่ฟังก์ชันการทำงานต่างๆดีกว่านะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับผมมีฟังก์ชันการใช้งานหน้าจอที่เยอะมากๆนะครับ แม้จะไม่มี พี ซี Mode เนาะอันแรกเลยก็คือจะเป็นโหมดเกี่ยวกับการใช้หน้าจอต่างๆ เช่น การปรับธีมมืดธีมสว่างซึ่งมีอยู่แล้วนะครับทุกๆเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลย มีโหมดการอ่านนะครับที่ทำให้หน้าจอเนี่ยมีความมืดทึบลงนะครับ ตัดแสงออกให้เหลือแต่สีขาวดำเพื่อให้เราอ่านได้สบายตามากยิ่งขึ้นนะตัวนี้ เป็นโหมดการอ่านนะครับอ่านนิยายอ่านการ์ตูนต่างๆนะครับ รวมถึงมีโหมดส่องสายตานะครับ เป็นโหมดตัดแสงสีฟ้านะครับทำให้หน้าจอมีความเหลืองมากยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้แสงสีฟ้ารบกวนดวงตาเรานะครับ ผมก็มีมาให้ นะครับรวมถึงมีโหมดการปรับความสว่างอัตโนมัตินะครับเมื่ออยู่กลางแจ้งนะครับ ผมก็จะมีการปรับแสงเองแบบ auto นะครับ ที่มืดก็จะเพิ่มแสงสว่างให้เรานะครับ อันนี้เป็นโหมดที่ช่วยให้เราสามารถปรับแสงอย่าง auto นะครับ ผมตัวนี้นะครับก็มีมาให้เรานะครับ ผมนอกจากนี้นะครับ ยังมีโหมดนี้เลยครับ เป็นโหมด ambient sound หรือเสียงพื้นหลังนะครับ ก็ สำหรับใครที่แบบเปิดเสียงกล่อมนอนนะครับ ก็สามารถทำได้อันนี้ นี่เลยมีโหมดให้เราเป็นโหมดเสียงนะครับ ผมก็ มีเสียงทะเลนะครับ มีเสียงทะเล เสียงป่า เสียงฝน เสียงแคมปิ้งนะครับ ผมก็มีมาให้หมดเลยเนาะสำหรับใครที่แบบเปิดฟังตอนนอนนะครับ กล่อมเราหลับนะฮะก็มีมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นโหมดต่างๆ ที่เขาให้เรามารวมถึงยังมีการแคปหน้าจอนะครับ ผมไม่ต้องกดปุ่มมาทั้งสิ้นแคปให้เลย นะครับ มีการอัดวิดีโอหน้าจอได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่บันทึกหน้าจอสำหรับใครที่ stream เกมนะครับ ก็เล่นเกมไปอัดหน้าจอไปก็สามารถทำได้เลย ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มนะครับ เป็นโหมดที่ให้มา รวมถึงยังมีโหมดอื่นๆนะครับ ที่สามารถเข้าไปกดเลือกดูได้เลยนะครับ จะมีเยอะมากๆนะครับ ก็ลองเล่นกันดูได้นะครับใครซื้อไปแล้วนะครับ มีโหมด Global Video Beauty มี Privacy Chill นะครับ มีโหมดต่างๆ มากมายก็ไปลองกดดูกันได้ รวมถึงตัวนี้นะครับ จุดเด่นก็คือจะมีการใช้งานหน้าต่างในแบบ Multi Window นะครับผมก็คือหน้าต่างลอย นะครับนี่หนึ่งก็คือการแยกหน้าจอครับ สามารถแยกหน้าจอเป็น สอง อันได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถปรับขนาดหน้าต่างได้อย่าง มีอิสระนะครับ ผมจะไม่บังคับเหมือนกับแท็บจีนรุ่นอื่นๆเนาะเนี่ย เพิ่มลดได้ตามความต้องการเลย แล้วก็สามารถเปิดแอปพร้อมกันได้หลายแอปนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเขาเป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับทำให้ความไวเนี่ยค่อนข้างจะหายห่วงเลยนะครับ ก็ไวแล้วก็ลื่นมากๆ รวมถึงหน้าจอที่เป็น refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ touch screen สนุกมากครับเนี่ย เนี่ยการ touch การเลื่อนการจิ้มเนี่ยคือมันมันมันเพลินมากเลยนะ นะเนี่ยลื่นนะครับผมจอหนึ่งเปิดดู YouTube นะครับ อีกจอหนึ่งเปิดเพลง เอ้ยจอหนึ่งเปิด YouTube อีกจอหนึ่งเปิดดูอ่านนิยมนิยายดูข่งดูข่าวหุ้นต่างๆเนี่ยสามารถทำได้อย่างลื่นไหลนะครับผม อ่าลองเปิดดู นี่ปิดเสียงกัน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่าเปิดดูวิดีโออันนึงก็ดูข่าวนะครับผมเนี่ยสามารถทำได้อย่างลื่นๆเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม เนาะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย touch screen สนุกมือมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นหน้าจอแบบ Adaptive หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับทำให้แอนิเมชันการ touch เนี่ยค่อนข้างจะลื่นไหลติดนิ้วมากๆนะครับดู เนี่ยติดนิ้วมากนะครับ ทัชสนุกมากนะครับ ถ้าเทียบกับจอทั่วๆไปของแท็บเล็ตจีนเนี่ย จะให้ความต่างที่เยอะมากๆนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นจอปกติ หกสิบ เฮิร์ตซ์มาแล้วเล่นจอ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ย มันต่างกันมากนะครับ ไอ้ตัว ไอ สิบเอ็ด Plus นะ นี่ ดูนะ ดูการดูแอนิเมชัน touch screen นะ อันนี้ว่าลื่นมือนะครับ อันเนี้ย เนี่ยลื่นกว่าเยอะเลย ติดนิ้วกว่าเยอะเลย เห็นไหมเอาดูตัวนี้ อันนี้ นี่จอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะ จอทั่วๆไปก็ถือว่าลื่นแล้วนะ แต่พอจับตัวเนี้ย มันมีความต่างกันอย่างมากเลย ความ smooth แอนิเมชันต่างๆ การ touch ต่างๆเนี่ย มันทำให้เราฟินมากๆนะครับ อันนี้เป็นโหมดการ touch screen แล้วก็อันนี้คือโหมดแยกหน้าจอนะ เนี่ย นอกจากนี้ครับยังสามารถทำเป็นหน้าต่างลอยได้ครับผม อันนี้ นี่เลยนะครับ แม้จะไม่มี พี ซี Mode แต่ว่าเราสามารถใช้งานแบบ Multi Window ได้นะครับ ผ่านตรงนี้นะครับ กดเป็นหน้าต่างลอยออกมานะครับ แล้วก็อ่ะเพิ่มได้อีกเท่าไหร่ อันนี้ อันนี้ก็ลอย อ่า นี่หน้าต่างลอย สองแอปแล้ว เปิด YouTube ด้วยนะ แล้วก็เปิดหน้าต่างลอยไว้นะครับ อะไรอีกนะ อันนี้ได้ไหมอ่ะ นี่ เปิดหน้าต่างลอยสูงสุดได้สามแอปนะครับ แล้วก็เปิด YouTube ไปด้วยเนาะเนี่ยดูใช้งานได้แบบ Multi Window นะครับ ที่หลายคนสงสัยว่าแม้จะไม่มี พี ซี Mode นะ เราก็ยังสามารถทำงานแบบหลายหน้าต่างได้นะครับ ผ่านฟังก์ชันหน้าต่างลอยนี้นะครับ เปิดดูข่าว search ข้อมูลหุ้น อ่ะ เปิดดูนั่นนู่นนี่ในอีเมล อ่ะ อีเมลก่อนสิ ปิดนี้ก่อน อ่า ค่อนข้างบางเลยนะครับ อีเมลอยู่ไหนนะ อ่า Gmail นี่นะครับ ก็เนี่ยหลายแอปพลิเคชันที่รองรับการใช้หน้าต่างลอยนะ ทั้ง Google อ่านข่าว Google ค้นหา Google อีเมลเนี่ย YouTube ก็ทำหน้าต่างลอยได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ค่อนข้างจะอิสระในการใช้งานเลยนะครับ นี่ ก็คือทำมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เหมือนเหมือนกับว่าเขาคิดมาแล้วว่าเนี่ยจอ สิบสอง นิ้วต้องแบบทำนี้ได้เนี่ยถึงจะคุ้มค่านะครับ บางรุ่นเนี่ยทำได้แค่หน้าต่างสองอันนะแยกหน้าต่างนี้ บางรุ่นได้แค่แบบแยกแยกเป็นสองอัน เนี่ยได้แค่นี้ แต่ตัวนี้สามารถทำหน้าต่างลอยได้สามอันเลยนะครับ ก็คือเปิดได้พร้อมกันสามแอปสามหน้าต่างเนาะก็คือฟินฟินชิวๆเลยครับตัวนี้ลื่นไหลมากๆนะครับ การใช้งานของเขานะครับ ค่อนข้างดีเลยเนาะนี่จุดเด่นเขาเลยครับตัวนี้ แม้จะไม่มี พี ซี Mode ก็ยังสามารถใช้งานหน้าต่างลอยได้นะครับ ต่อไปครับเราลองดูกันที่การใช้งานเกี่ยวกับมัลติมีเดียนะครับ พวก YouTube เป็นยังไง เสียงเป็นยังไง ลำโพงสี่ตัวมันดีแค่ไหน ไปดูกันเลยครับผมสำหรับ YouTube นะครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับความละเอียดสูงสุดที่ สี่ เค เลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวเปิดให้ดู สองหนึ่งหกศูนย์ พี หกสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นความละเอียด สี่ เค นะครับผม อ่า แบบ เอช ดี อาร์ ด้วยก็คือให้ความคมชัดที่แบบจัดเต็มสุดๆนะครับ บนจอขนาด สิบสองจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมตัวนี้ เพิ่มแสงก่อน นี่เลยนะครับ คมชัดมากๆนะครับ จอใหญ่ อลังการงานสร้างสุดๆ เนี่ยแสงสีมาเต็มนะครับผม หน้าจอเขาเนี่ยนอกจากเป็น refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยยังเป็นแบบ Dolby Vision นะครับผม ด้วยนะอ่า ซึ่งเจ้าหน้าจอตัวนี้นะครับผมจะให้ความสว่างสูงสุดที่ สี่ร้อย nit นะครับรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับมีการส่องสายตาด้วย ที ยู วี เลเฮนแล้วเนี่ยเลเลแลนนะครับผมนี่ตัวนี้ ส่องสายตาด้วย ที ยู วี ทุกอย่างนะครับผมที่เขาเขียนมานะครับ เนาะแล้วก็มี Dolby Vision ด้วยนะครับผมทำให้หน้าจอเขาเนี่ยสวยสดคมนะครับคมมากๆนะครับผมผมดูด้วยจอตัวนี้แล้วแบบแตกต่างกันมากๆกับจอทั่วๆไป นะคือดูแล้วฟินอ่ะใครที่ซื้อไปดูหนังนะครับไปฟังเพลงไปเปิดสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ายกเว้น Netflix นะครับตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าถ้าเป็น ROM Global จะไม่รองรับ Netflix นะครับผมจะดูได้แค่พวกแอปทั่วๆไปอย่าง Disney Plus Hotstar Video Prime นะครับอ่า Bilibili ดูได้ YouTube ที่ฟิลฟิลชิวๆเลยยกเว้นแค่ Netflix อาจจะดูไม่ได้นะครับผมอันนี้เสียดายมากๆนะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้ Netflix โดยเฉพาะเนี่ยแนะนำว่าซื้อตัว ROM จีนก็ได้นะครับผมสามารถดู Netflix ได้แต่ว่าเรื่องการรับประกันต่างๆก็ไม่ชัวร์ว่ามีไหมนะครับเพราะว่าพวกนี้ถ้าเป็นชื่อ Xiaoxin Pad เนี่ยจะไม่สามารถเข้าศูนย์ไทยได้นะครับจะเป็นต้องเป็นซ่อมกับร้านที่ซื้อมาเท่านั้นนะครับอย่างร้านเราเนี่ยถ้าซื้อไปก็มีประกันให้หนึ่งปีนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเครื่องมาหาเจ็ดวันซื้อไปแล้วจอเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าเจ็ดวันเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะครับผมนี่นี่คือประกันร้านเราส่วนที่อื่นเนี่ยเราไม่รู้นะถ้าเพื่อนๆไปซื้อจากที่แบบร้านจีนพวกอาลีบาบาหรือร้านนำเข้าเข้ามาเนี่ยเรื่องการประกันอาจจะยากหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นร้านเราเนี่ยเจ็ดวันเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับหนึ่งปีประกันให้นะครับผมอะไรซอฟต์แวร์ทุกอย่างเลยนะครับยกเว้นจอแตกเครื่องตกน้ำเนี่ยไม่ประกันให้นะครับนี่บอกไปก่อนนะครับผมจะได้เข้าใจร่วมตรงกันเนาะ เนาะถ้าใครชอบที่แบบมี Netflix ซื้อ ROM จีนได้แต่เรื่องการประกันเราไม่รู้แต่ถ้าใครแบบไม่ซีเรียส Netflix เลยชอบที่มันจอสวยจะดูอะไรก็จอสวยจอใหญ่หมดเลยลำโพงสี่ตัวอีกแล้ว Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์อีกเนี่ยแล้วถ้าเป็นภาษาไทยด้วยเนี่ยซื้อที่ร้านเรานะครับสามารถซื้อเลยเนาะ ต่อไปครับเรา test ที่เสียงกันบ้างดีกว่าครับลำโพง เจ บี แอล เนี่ยหกเอ้ยลำโพง เจ บี แอล สี่ตัวเนี่ยมันจะ เสียงอันไหนกันเชียวนะนี่ไปหาก่อน โอ้โห เสียงโคตรดังนะฮะ เออต้องบอกว่าเสียงเนี่ยดังมากนะครับดังแบบดังโคตรเปิดสุดดังโคตรโคตรแล้วก็เสียงดีมากนะครับมาหมดนะครับทั้งเสียงแหลมเสียงเบสนะครับฟังแล้วสบายหูสุดๆ อยู่ในห้องคนเดียวเนี่ยเปิดสุดๆเนี่ย หูแตกนะครับบอกเลยหูแตกดังจริงอ่ะเปิดฟังทีนึงอ่ะ อันเนี้ยไมค์อยู่ที่คอผมนะครับระดับระดับคอผมเลย ดังมากนะครับเสียง โอ้โห พอ เสียงดังจริง ดังจริงๆ ไม่ได้โม้ ดังมากนะครับ ลำโพงดีมากๆด้วยนะครับ เจ บี แอล โอ้ สุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้ เสียงก็ดี ภาพก็คมนะครับ ตัวนี้นะครับ คุ้มราคามากๆ ใครที่กำลังหาแท็บเล็ตไปดูหนังฟังเพลงนะครับ ตัวนี้ห้ามพลาดบอกเลย เพราะว่าทุกอย่างให้มาดีจริงๆนะครับผม โอ้โห สุดยอดนะครับ ต่อไปครับเรื่องกล้องนะครับผม สำหรับกล้องตัวนี้เนี่ย ทุกคลิปทุกตัวที่ขายแท็บเล็ตบอกไปแล้วว่า ถ้าใครซื้อไปถ่ายรูปทำวิดีโอแนะนำว่าไปซื้อกล้องหรือมือถือดีกว่า เพราะว่าต่อให้จะเป็น Lenovo นะครับ เลนส์เขาบอกว่าอะไรนะ กล้อง สิบสาม ล้านพิกเซลเนี่ย มันก็ไม่ได้ความละเอียดที่ดีที่สุดหรอกครับ นอกจากคุณใช้เป็นเครื่องแบบสำรองอะเนาะ เครื่องแบบเออซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ที่ต่างจังหวัดเนี่ย คุณภาพภาพประมาณนี้ นี่ถ่ายเมื่อกี้เลยนะเปโปะก็คือมันก็เก็บได้ส่วนหนึ่งแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ดีมากที่สุดอะนะ เนี่ย มันก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับกลางๆ แต่ถ้าคุณจะไปแบบถ่ายแบบจริงจังอะไปลงโซเชียล เอาไปเที่ยว ไปถ่ายวิวนู่นนี่นั่นเนี่ย ไม่เหมาะนะครับผม เพราะว่ามันพกลำบากด้วย แล้วก็แท็บเล็ตเขาไม่คิดเรื่องกล้องมาโดยเฉพาะนะครับ เขาทำมาพวกแบบเนี่ย ไปเน้นเรื่องจอ เรื่องเสียง เรื่องชิปเซ็ตการเล่นเกมซะมากกว่า ส่วนกล้องเนี่ยไว้ใช้แก้ขัดเนาะ ไว้วิดีโอคอลคุยกันในครอบครัว ไว้ซูม อ่ะ เอาไว้เรียนออนไลน์เนี่ยได้ แต่ว่าถ้าไปเกิดไปถ่ายรูปจริงจังอย่างเงี้ย มันไม่เหมาะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะไม่ได้ชัดมากอ่ะ คือมันก็ชัดแต่ไม่ชัดที่สุดอ่ะ เนี่ยสู้คุณเอาเงินที่ซื้อตัวเนี้ยจะถ่ายรูปนะ ไปซื้อกล้องหรือซื้อมือถือจะจะคุ้มกว่านะครับ ทุกคลิปบอกไปแล้วครับว่าแท็บเล็ตไม่เหมาะกับการถ่ายรูปเลยนะครับผม เนาะก็ดูตามการใช้งานดีกว่านะครับ ซื้อไปดูหนังฟังเพลงดีกว่า คุ้มกว่าเยอะนะ กล้องเป็นแค่ของแถมเฉยๆเนาะในส่วนของโปรแกรมอื่นๆนะครับ เช่นการใช้งานด้านอื่นๆ การตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อรูปภาพ Canva CapCut เป็นยังไง ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย CapCut สบายปรือฮะ ใครที่แบบเป็นร้านค้าออนไลน์นะ เอาไว้ทำรูปขึ้นหน้าร้าน ทำรูปลงขายเนี่ย สบายๆเลยนะครับ พกพาสะดวกด้วยนะเนี่ย อันนี้เราทำใน Canva นะครับ ก็มันก็ลื่นลื่นกว่าแท็บจีนอื่นๆที่เราเคยรีวิวมาด้วยซ้ำ เนาะการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะชิวๆเลย ปรับนู่นปรับนี่ปรับสีเอารูปมาใส่นั่นนู่นนี่เนี่ยค่อนข้างไวถ้าดู เนี่ยไวนะครับ การแสดงผลต่างๆนะเนี่ยอันนี้ layer เยอะมากนะ ถ้าใครดูรีวิวอื่นๆจะรู้ว่าถ้าเราเปิดอันนี้มาเนี่ยบางบางแท็บเล็ตเนี่ยพวกแบบอ่าตัวอื่นเขารีวิวเนี่ยมันจะมีการกระตุกบ้างนะเวลาซูมเข้าซูมออกเวลาปรับนู่นนี่นั่นเนี่ยมันใช้งานได้ แต่ตัวนี้คือใช้งานลื่นลื่นมากด้วยดูดูเห็นไหม เนี่ยไม่กระตุกเลยนะครับผมสามารถเปลี่ยนข้อมูลพิมพ์ข้อความใหม่อะไรก็ได้ อ่า VMAX ซะแล้วเมื่อกี้ขาย Lenovo เนี่ย อ่ะพิมพ์ใหม่ไปเลย Lenovo อะไรอย่างเงี้ยมันมันทำงานได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมถ้าใครเป็นแบบสายกราฟิกมือใหม่ที่ใช้แค่ Canva ในการทำไม่ได้แบบ expert มากขนาดไปทำโอ้โห เอ ไอ เวอร์ๆก็เนี่ยทำได้นะครับผมชิวๆแล้วก็ยังรองรับการใช้งานแบบสองหน้าจอด้วยนะครับตัวนี้ เอ ไอ เขาเอ้ยตัว Canva เขานะครับเนี่ยเปิดสองหน้าจอได้อันนึงเปิดอ่า Canva อันนึงเปิด CapCut ขึ้นมาเลย คือ ซี พี ยู เขาดีอ่ะแล้วก็ จอต่างๆเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมการแสดงผลต่างๆเนี่ยมันสวยเนาะ นี่นี่คือวิดีโอจาก CapCut นะครับตัวนี้เราถ่ายเมื่อกี้เล่นๆเนี่ยก็ตัดต่อได้นะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนั่นนู่นนี่ใส่ เอฟ เอฟเฟกเข้าไป เนาะทำได้สบายๆนะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบเกะกะสองหน้าจอย่อไปอันนี้เดียวพอ อ่านี่ใส่ F เอฟเฟกเข้าไป ฟืบนั่นนู่นนี่นะก็ลื่นๆเนาะ เนี่ยใส่เอฟเฟก อ่ะเราลองทำให้ดูเลยดีกว่าเอฟเฟก เอฟเฟกวิดีโอ นี่ คือตัวนี้ มันต่างยังไงอ่ะ นี่ก็ได้ใส่สีเข้าไป อ่ะใส่สีวิดีโอ เนี่ยพวกนี้ก็ทำได้ง่ายๆเลยครับผมจอใหญ่ๆนะครับผมทำให้เห็นไทม์ไลน์ชัดเจนเนาะคุณจะตัดอะไรเข้าไปตรงไหนก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็เครื่องเขาเนี่ยค่อนข้างไวนะครับย้ำมากครับว่าไวเนี่ยคือไวจริงแล้วก็ touch screen สนุกมือจริงๆนะครับก็แนะนำเลย เนาะสายคอนเทนต์ก็สามารถเอาไปทำงานได้นะครับรวมถึงถามว่า Word Excel เป็นไงพี่ตัวนี้นะครับก็เหมือนกับทุกรุ่นครับรองรับ Word Excel อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับก็ยังสามารถใช้ Google Play Store ได้นะครับก็ลิงก์กับ Google นะครับพิมพ์เอกสารส่งให้กันได้ครับผ่าน Google Document หรือว่าจะเป็น Google Sheet ก็ได้นะครับผมนี่เปิดพร้อมกันให้ดู อ่ะ Google Sheet กับ Google Document ก็สามารถทำงานพร้อมกันได้ แบ่งสองหน้าจอแบบนี้นะครับผมส่วนตัว ROM จีนเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขารองรับ Google Play Store ไหมนะอันนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้ Google Doc พวกนี้แนะนำว่า ROM Global น่าจะปลอดภัยกว่าจะดีกว่านะครับสำหรับ Google Doc เนี่ยส่ง Document ให้กันส่ง Spreadsheet ให้กันผ่าน Google เนี่ย ROM Global ตอบโจทย์แน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวเรื่อง Google ใช้ไม่ได้นะ อืม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวของตัวการใช้งานฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะสายคอนเทนต์สายเอกสารทำได้ลื่นๆนะครับผม แล้วก็ใครที่เป็นสายเล่นเกมนะครับผมเกมเก่าๆเนาะ Emulator ต่างๆเนี่ยพวก พี เอส พี หรือว่า เพลย์ ทู เนี่ยอันนี้ผมลอง test แล้วนะครับผมโปรแกรม พี พี เอส เอส พี พี นะครับเป็นโปรแกรมเล่นเกม Emu เก่าๆเนี่ยก็ลื่นนะครับเพราะว่า ซี พี ยู เขาค่อนข้างแรงเลยนะอ่ะลอง Tekken ให้ดู เดี๋ยวคุณดูภาพนี่เห็นไหม โคตรคม อ่ะดูความลื่น นี่ เนี่ย ลื่นจัดนะครับผมบอกเลยว่าใครที่แบบชอบเล่นเกมแบบเก่าๆนะ พี เอส ทู หรือว่าแบบพวกเนี้ย Nintendo ต่างๆเนี่ยคุณโหลด Emulator มาครับแล้วก็ซื้อจอยสักอันหนึ่งเนี่ยเอามาต่อเล่นนะครับ เล่นที่บ้านสบายๆเลยเพราะว่ามันมันแรงอ่ะ ทิวมันแรงมากอ่ะถ้าจอจอ สาม เค อ่ะ โคตรฟินอ่ะบอกเลยใครที่แบบชอบเกมเก่าๆอะไรพวกนี้นะเนี่ยลื่นๆเลยนะครับผมอันนี้คูณไปเจ็ดคูณไปแปดแล้วเมื่อกี้นะหน้าจอเป็นแบบ สี่ เค นะ นี่ ไปต่อ น่าจะบอกพวกเกมแบบที่ใช้แบบนิ้วกดอย่างเดียวอะไม่ได้แบบใช้นิ้วเขาเรียกว่าอะไรนะพวก อาร์ พี จี ที่แบบ auto bot ได้อะปล่อยบอทเล่นได้อะจอยใหญ่อะไรเงี้ย หรือพวกเกมวางแผนยุทธศาสตร์อะตั้งป้งตั้งป้อมอะ อ่าหรือว่าพวก auto chess เงี้ยก็น่าจะเหมาะนะเพราะจอมันใหญ่ไง แต่เกมมันต้องเลื่อนอย่างงี้มันน่าจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าจอมันใหญ่เกินเลื่อน skill ลำบาก ลุยหยาน นะครับก็เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างก็ยังห้าสิบ ห้าสิบเก้า หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับลื่นๆนะครับตัวนี้ เออสวยงาม ผมก็มานี่ครับสำหรับเกม อาร์ วี นะครับก็เล่นลื่นๆนะครับแม้จะใช้เอฟเฟกต์เยอะก็ตามนะครับตามคุณภาพของ ซี พี ยู เลยนะครับผมแต่ว่าข้อดีก็คือจอมันสวยมากนะครับจอ สาม เค นะครับแม้ไม่ใช่ โอ แอล อี ดี ก็เถอะ เนาะสวยจริงนะครับชอบมากจอเขาดีมากๆครับแล้วก็การ touch เนี่ยโคตรดีอ่ะโคตรฟินนะบอกเลยการ touch screen เขาเนี่ย โอเคครับก็กลับมาที่สรุปการใช้งานต่างๆกันนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะครับก็บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาแท็บเล็ตที่เป็นตัวจบนะครับจบที่ว่าเนี่ยก็คือเรื่องของการทำงานต่างๆนะพวกการทำงานเกี่ยวกับ Canva CapCut การใช้ทำคอนเทนต์ต่างๆทำเอกสารต่างๆดูหนังฟังเพลงก็คือให้มาครบๆจบที่ตัวนี้เลยนะครับผมบางรุ่นเนี่ยเขาจะให้แบบไม่เท่ากันอ่ะบางตัวก็สเปคสูงเลยแต่ว่าจอไม่สวยบางตัวจอสวยแต่ว่าสเปคต่างๆค่อนข้างต่ำอะไรเงี้ยตัวนี้ให้มาครบนะทั้งจอทั้งสเปคทั้งทุกๆอย่างเนี่ยให้มาหมดเลยยกเว้นอย่างเดียวก็คือเรื่องของ ซิมใส่ไม่ได้กับไม่มี พี ซี Mode แล้วก็ Netflix สามอย่างที่มันยังยังยังไม่ครบอยู่แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาของมันเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราขายที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าช่วงโปรโมชั่นนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะครับผมบน Shopee นะครับ เที่ยงคืนถึงตีสองนะครับเราจะมีการลดราคาเป็น flash sale นะครับใช้คูปองแพลตฟอร์มคูปองร้านค้า หนึ่งพัน บาทลดเหลือเพียงแค่ประมาณ แปดพัน ถึง เจ็ดพัน ต้นๆนะครับแล้วแต่คูปองว่าคุณเก็บได้กี่บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคลิปมันลงทันวันที่แปดเดือนวันที่แปดเนี่ยเดือนนี้นะครับบน LAZADA เนี่ยวันที่แปดตอนสองทุ่มจะมี flash sale เหมือนกันนะครับห้าเครื่องนะครับผมราคาจะประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน เหมือนกันเนาะแต่ถ้าใครไม่ทันวันที่แปดนะครับก็ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บน Shopee ตอนเที่ยงคืนเหมือนมีเหมือนกันแล้วก็เราจะใส่โปรโมชั่นไว้ตัวนี้นะครับผมนี่ขึ้นเลยโปรโปร อ่านี่คือโปรโมชั่นของเรานะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆได้ว่ามันใช้อะไรได้บ้าง หรือว่าใครที่ต้องการให้เราเนี่ยทดลองอะไรนะครับ สามารถพิมพ์ได้ที่คอมเมนต์เลยนะ เราจะตอบให้เลยเนาะเราอ่านทุกเมนต์จริงๆครับตัวนี้ครับ ก็ให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากด้วยนะครับผมหนึ่งไลค์ของท่านเนี่ยสามารถเพิ่มการมองเห็นได้เป็นสิบๆเลยนะครับผมก็อยากกดไลค์เยอะๆเมนต์เยอะๆนะครับ คุยกันได้ว่าเฮ้ยพี่มันเป็นยังไงลองเทียบกับรุ่นนี้ได้ไหม Lenovo กับ B-Max Lenovo Teclast ต่างๆ เอามาเวียดกันก็ได้นะครับผมสามารถพิมพ์ได้เลย ยกเว้นบางรุ่นเราไม่มีจริงๆ <laughs> คือบางคนให้เราไปลองกับพวก iPad mini ลองกับพวกเซียวเซียว Xiaomi Pad อะไรเงี้ยเราไม่มีของไงเราราคาเนาะก็เนี่ยมีแค่บางรุ่นที่มีอยู่นะเราก็สามารถพิมพ์ได้ว่าพี่อยากลอง test ดูหน้าจอ สอง ตัวนี้ ตัวนี้เล่นเกมเป็นยังไงถามได้นะครับผมเราอ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกด subscribe ด้วยนะครับ อยากถึง หมื่น sub ไวๆเนาะแล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับ Xiaoxin Pad Pro ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้นะครับ flash sale บน Lazada วันที่ แปด นะครับ เอ้ยอ่าใช่ flash sale บน Lazada วันที่ แปด ตอน สองทุ่มนะครับ จนถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับผมบน Lazada นะ แล้วก็บน Shopee นะครับ ตอนวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะเดือนนี้ ตอนเที่ยงคืนตีสองนะครับ วันละ ห้า เครื่องเท่านั้นนะครับ ก็ราคาพิเศษมากๆเนาะเพราะว่าแพลตฟอร์มเขาจะมีพวกคูปองให้เรานะครับลด สองพัน บาท แล้วก็เรามีคูปองหน้าร้านเฉพาะรุ่นนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทด้วยนะครับ ก็จากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย เอ้ยหนึ่งจากราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยอาจจะเหลือประมาณ แปดพัน เจ็ดพัน นิดๆเป็นราคาที่จับต้องได้ แล้วก็ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ เราจะไม่พูดถึงรุ่นอื่นเลยนะ รุ่นอื่นเขาให้อะไรมาไม่รู้ แต่ว่าตัวนี้จอ สาม เค นะครับ แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ถือว่าเนี่ย touch screen โคตรลื่นเลย ชอบมากๆนะครับ การ touch screen เนี่ยมัน touch แล้วมันมันมืออะ เห็นปะเนี่ยเอาไปเล่นพวกอีมูเก่าๆก็คุ้มแล้วนะครับ หรือว่าเอาไปโหลดพวกเกมเล่นเองก็ทำได้นะครับ ก็ลองดูตัวนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ กดไลค์เหมือนเดิมครับ กด subscribe นะครับ ฝากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย